สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณภัทร จารุสาพันธ์ ม สามทับหนึ่ง เลขที่สิบสองครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายคลิปทดลอง simulation เรื่องคานและโมเมนต์ครับ ปุ่มแรกเลยก็คือปุ่มแสดง ก็จะไว้แสดงป้ายชื่อมวลนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นมวล ห้า กิโลกรัม แล้วอันนี้ก็จะเป็นแรงแรงจากวัตถุ อันนี้ก็จะเป็นทิศลง แล้วก็ระดับก็จะเป็นลูกศรสีเขียว เอาไว้แสดงว่าคานสมดุลแล้วครับ แต่ถ้าเราปิดปุ่มนี้ก็จะเป็นลูกศรสีขาวแสดงว่าคานไม่สมดุล ต่อมาก็คือตำแหน่ง อันนี้ยังเป็นไม่แสดงอยู่ก็จะยังไม่แสดงระยะอยู่ตรงคานครับ แต่ถ้าเรากดว่าไม้บรรทัดแล้วมันจะแสดงระยะเป็นเมตรออกมาให้ แล้วก็จุดระยะก็แสดงเป็นจุดเอาครับ ส่วนมวลที่เราใช้ก็จะมีก้อนอิฐขนาด ห้า กิโล สิบ กิโล สิบห้า กิโล แล้วก็ ยี่สิบ กิโล กับคนน้ำหนัก ยี่สิบ กิโล กับ แปดสิบ กิโลครับ แต่ว่าในที่นี้เราจะใช้เป็นก้อนอิฐในการทดลองครับ ตารางการทดลองของเราก็คือมวลของวัตถุที่มีระยะห่างจากด้านซ้ายมือของจุดหมุน หนึ่ง เมตร อันนี้ หนึ่งร้อย นิวตัน หรือก็คือ สิบ กิโลกรัม กับน้ำหนักของวัตถุที่ใช้ถ่วง ห้าสิบ นิวตัน หรือก็คือ ห้า กิโลกรัมครับ นี้เราก็จะเอา สิบ กิโลกรัม ไปวางที่ด้านซ้ายมือ หนึ่ง เมตร แล้วก็ ห้า กิโลกรัม เราก็จะมาทดลองวาง สมมติวางไว้ที่ หนึ่ง เมตรก่อนนะครับ ลูกศรจะเป็นสีขาวอยู่แสดงว่าคานยังไม่สมดุล ลองวางใหม่ที่ สอง เมตรแล้วกันครับ ลูกศรเป็นสีเขียวแล้วแสดงว่าคานสมดุลเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ไปบันทึกผลการทดลองที่ สอง เมตร ต่อมาก็คือวางไว้ที่ด้านซ้ายห่างจากจุดหมุน หนึ่ง เมตร คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตัน หรือก็คือ สิบห้า กิโลกรัม กับวัตถุที่ใช้ถ่วงอยู่ด้านขวา หนึ่งร้อย นิวตัน หรือก็คือ สิบ กิโลกรัมครับ แล้วก็กด แล้วก็จะกดรีเซ็ตก่อน อืม แล้วก็กดระดับไม้บรรทัด อันนี้ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ สิบห้า กิโล วางไว้ที่ หนึ่ง จากนั้นก็ หนึ่งร้อย นิวตัน หรือ สิบ กิโล สมมติถ้าเราทดลองวางไว้ที่ หนึ่งจุดสองห้า เมตรก่อน ลูกศรเป็นสีขาวแสดงว่าคานยังไม่สมดุลครับ งั้นลองวางไว้ที่ หนึ่งจุดห้า เมตร อ๋อ ลูกศรเป็นสีเขียวแสดงว่าคานสมดุลเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็บันทึกผลการทดลองที่ หนึ่งจุดห้า เมตร จากนั้นอันสุดท้ายเลยก็คือมวลของวัตถุห่างจากด้านซ้ายมือจุดหมุน หนึ่ง เมตร อยู่ที่ สองร้อย นิวตัน ก็คือ ยี่สิบ กิโลกรัม กับน้ำหนักของวัตถุที่ใช้ถ่วง หนึ่งร้อย นิวตัน หรือคือ สิบ กิโลกรัมไว้ด้านขวา เรา เราก็กดรีเซ็ตก่อนครับ แล้วก็วาง ยี่สิบ กิโล เปิดไม้บรรทัด แล้วก็เปิดระดับ ไว้ที่ หนึ่ง เมตร แล้วเราก็จะเอา สิบ กิโล สมมติถ้าเราวางไว้สัก หนึ่งจุดห้า เมตรจากด้านขวาละครับ ลูกศรเป็นสีขาวอยู่แสดงว่าคานยังไม่สมดุล ทดลองใหม่ ถ้าเกิดเราวางไว้ที่ สอง เมตรจากด้านขวาดู แปลว่าคานสมดุลแล้วครับ แล้วก็บันทึกผลการทดลองอยู่ที่ สอง เมตร การทดลองเป็นอันเสร็จสิ้น จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ